และคนที่ผ่านการเป็นนักแสดง
โอ๊ยคนลุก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 
สำหรับหนังเรื่องนี้ก็คือ
คนลุก
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
อีกัส อีกัสถ่ายรูปให้หน่อย
ว่า
มึงนั่งทำแมวอะไรเนี่ย
ฝึกไง
ฝึกอะไรของมึง
ฉันอยากจะไปกวดที่ทิฟฟานี่
ไปกวด
ประกวดประกวดเออ
ถ่ายรูปให้กูก่อนเร็วๆใครก็ได้นะ
ถ่ายทำไมฮะส่งให้ผู้ชายดูเหรอ
เออเดี๋ยวนี้หัดมีผู้ชมผู้ชาย
คนอย่างฉันฉันจะส่งให้ผู้ชายนะฉันเซลฟี่จากฉันยกสูงจะให้มึงถ่ายให้ทำไมคะ
แล้วถ่ายทำไม
งานที่ฉันบอกพวกแกไงฉันจะแคสงานไง
ว้าย ลืมไปเลย
เออ
ที่พวกเราต้องไปแข่งด้วยกันนะ
ใช
เอ่อเขา
ตาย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 เอาเอางี้ไหม
เขาต้องเอารูปสวยๆ
เอาไง
เดี๋ยวเราทั้งสามคนน่ะ
เออ
ถ่ายด้วยกันเลย
ได้
ถ่ายด้วยกันแล้วก็ส่งพร้อมทีเดียวเลย
อุ้ยดีนะเพราะว่าความสวยของเราก็จะคูณสาม
จริง เอ
อ่า
อแล้วก็ส่งพร้อมๆกันวัดวัดไปเลยว่าใครได้
โอเค
หา
เอาตรงนี้เอาตรงนี้รูปหนึ่งก่อนนะแสงแสง
หามุมหามุมหามุม
ตรงนี้ดีกว่า
แสงตรงนี้ได้เอออย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้
แต่หลายโพสไปเลยนะ
เอ๊ะ
เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
มึงตรงเออไปตรงนู้นไหมไปตรงนั้นไหมไปตรงนั้นไหม
เออมึงก็ได้ถามเอาไปเรื่องเนาะ
นี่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 
ไม่แกแกนั่งฝั่งนี้
อันนี้ตรงนี้เพราะฉันว่าตรงนี้คือ
เออ เออ
เอ้ยมุมสวยมันต้องหยีนิดนึงพร้อม หนึ่งสองสามอุ้ยก็น่ารักนะตอนนี้ฉันว่าแสงตรงนี้ดี
เออ เฮ้ยไม่เอารูปนี้ฉันหลับตาอันเนี้ย
ไอ้แมวอันนี้ฉันมืด
อุ้ยหน้านี่อันนี้อันนี้ฉันหน้าอ้วนรอก่อนอัน
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
อ่ะไม่เอาไม่เอา
อันนี้ดีองค์ประกอบภาพสิบเต็มสิบค่ะ
อ่ะ งั้นเอารูปมึง แต่กูขอแต่งรูปก่อนได้ไหมคะ
รูปกูกูก็ขอแต่งด้วยอีกนิดนึง
อ้าว
นิดหน่อยกู
เออ
มึงมึงแต่งรูปกูก็แต่ง
แต่งก่อน กูแต่งก่อน
กูแต่งที่หลัง
ใครมานี่ค่ะ เรียบร้อยใครก่อน
ไอบอล
กูมาค่ะ เฮ้ย
โอ้ยเมื่อไหร่อะ
มันยังไงวะ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อีเมล
กูกูกู
กูปิดชื่อเลย
เออปิดเลย
ปิดเลยปิดเลย
มึงอ่านเลย
และคนที่ผ่านการเป็นนักแสดง
โอ๊ยคนลุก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 
สำหรับหนังเรื่องนี้ก็คือ
คนลุก
น้องกัต
กูได้ค่ะ
อ๋อจะไม่ได้ไงล่ะก็มึงเป็นคนเลือกรูปไง
มึงเป็นคนเลือกรูปค่ะพวกมึงก็แต่งรูปกันค่ะนะคะเท่ากันนะคะเขาต้องเห็น ออร่าในรูปแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
มึงเลือกรูปหรือเปล่ามึงไปแอบส่งอย่างอื่นหรือเปล่า
ไม่ค่ะเอารูปมาดูค่ะ
มึงดูซิ
เขาต้องเห็นค่ะความออร่าของฉันค่ะอยู่ในนี้ค่ะ นี่เฮียอะไรเนี่ย นี่พวกแกทำอะไรอะ ทำไมหน้าฉันเป็นแบบนี้ล่ะ
ดีหน้าฉันมันอ้วนนะฉันก็เลยต้องตรงแก้มนิดนึงดึงคางนิดนึงอ่ะ
อืมหน้าฉันมันมืดฉันก็เพิ่มแสงแล้วก็ดึงคางแล้วก็ปรับไหล่นิดหน่อยเอง
นี่มึงโยกไหล่ลงมาบอลลี่เห็นไหม
โอ้โห
เออ
นิดหน่อย
เออ เออ
นิดหน่อยก็เฮียนะคะดูสินะเหมือนเอเลี่ยนเลยอะแก
กูรู้แล้วทำไมมึงได้ชื่อเรื่องเอเลี่ยนจ๋าข้าจะเลื้อยไปหาเจ้า โอ้ยมึงถึงได้ไงอีการ์ด
เอเลี่ยนก็ว่าแย่แล้วนะไอ้เลื้อยมาหาเอเลี่ยนนี่คืออะไรวะ
มึงลองเลื้อยสิ
เออมึงลองทำสิวิ
อุ้ย
ว่าแล้วไง เออ เออ
จะบ้าหรือไงล่ะ
มึงเหมาะอ่ะอีการ
โอ้ยฉันไม่ยอมหรอกนะเอาไงเนี่ยแก
เอาไงก็มึงได้แล้วไงมึงก็ต้องแพ้
เออมึงได้มึงก็ไปสิ
มึงภูมิใจเหรอฮะหน้าเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยกูรอติดตามมึงเลยนะ
เอเลี่ยนจ๋าเรียกเข้ามาเอเลี่ยนจ๋าเรียกเข้ามา
อย่ามาพูดไม่เอาไม่ไปไม่ไป
เอเลี่ยนจ๋าไปแล้ว
ไม่ไป
นักแสดง
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า